สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มั่งคั่ง มั่งมี ถ้าคุณคือชาวราศีมังกร หรือมีลัคนา จันทร์ หรือดาวสำคัญอยู่ในราศีนี้ เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือหนึ่งในเดือนที่บททดสอบ และผลตอบแทน จะเดินเข้ามาพร้อมกัน มังกรเป็นราศีของความอดทน เป็นราศีที่ไม่ได้ต้องการโชคช่วย แต่เชื่อในวินัยและความพยายาม และเดือนนี้ พลังดาวกำลังขยับในตำแหน่งที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจบางอย่างอย่างจริงจัง บางคนกำลังแบกรับภาระงาน บางคนกำลังคิดเรื่องเงินก้อน บางคนกำลังลังเลในความสัมพันธ์ และบางคนกำลังถามตัวเองว่า สิ่งที่ทำอยู่มันพาฉันไปสู่ความมั่งคั่งจริงหรือไม่ ผมขอพูดตรงๆแบบสายมูเข้มแต่มีสติว่า ดวงชะตาไม่ใช่คำตัดสินชีวิต แต่มันคือแผนที่พลังงาน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ เพื่อให้คุณนำไปประกอบการวางแผนชีวิตอย่างมีสติ ผลลัพธ์สุดท้ายขึ้นอยู่กับการกระทำ การตัดสินใจ และความรับผิดชอบของคุณเอง เดือนกุมภาพันธ์นี้ พลังของราศีมังกรไม่ใช่พลังของการวิ่งเร็ว แต่คือพลังของการวางหมาก คุณอาจรู้สึกว่าอะไรหลายอย่างยังไม่ชัด แต่ขอให้เข้าใจว่า ความชัดเจนกำลังจะเกิดหลังจากคุณยอมรับความจริงบางอย่างในใจตัวเอง ในคลิปนี้ ผมจะพาคุณไล่เรียงอย่างละเอียดครบทุกด้าน ภาพรวมพลังจักรวาล การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โอกาสพิเศษ และ Insight ลึกเฉพาะมังกร รวมถึงแนวทางเสริมพลังแบบปลอดภัยที่ไม่งมงาย ไม่ต้องพึ่งพิธีกรรมสุดโต่ง แต่เน้นการปรับพลังจากภายใน ก่อนเข้าสู่ part ถัดไป ผมอยากให้คุณตั้งจิตนิ่ง ๆ หายใจลึกหนึ่งครั้ง แล้วถามตัวเองว่า เดือนนี้คุณต้องการคำตอบเรื่องอะไรที่สุด งาน เงิน หรือหัวใจ เพราะในอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้ เราจะเริ่มเปิดแผนที่พลังของเดือนกุมภาพันธ์สำหรับราศีมังกรโดยเฉพาะ ถ้าคุณพร้อมแล้ว ไปต่อกันที่ เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับราศีมังกร คือเดือนของการจัดระเบียบชีวิตครั้งใหญ่ พลังดาวในช่วงนี้ส่งผมให้คุณต้องกลับมาทบทวนโครงสร้างที่คุณสร้างไว้ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา สิ่งที่มั่นคงจริงจะชัดขึ้น สิ่งที่ไม่มั่นคงจะเริ่มสั่นคลอน นี่ไม่ใช่พลังแห่งความล้มเหลว แต่คือพลังแห่งการคัดกรอง มังกรเป็นราศีธาตุดิน รักความมั่นคง รักความชัดเจน และไม่ชอบความวุ่นวายที่ควบคุมไม่ได้ แต่เดือนนี้จักรวาลกำลังสอนคุณเรื่องความยืดหยุ่น บางเรื่องที่คุณวางแผนไว้ อาจไม่ได้เดินตามกรอบเดิม บางคนที่เคยสนับสนุนอาจเงียบลง บางโอกาสที่คิดว่าแน่นอน อาจต้องรอเวลาอีกนิด อย่าเพิ่งตีความเป็นสัญญาณลบ เพราะพลังงานที่เข้ามาคือพลังของการทดสอบความพร้อม ถ้าคุณพร้อมจริง โอกาสจะยังอยู่ ถ้าคุณยังไม่พร้อม จักรวาลกำลังให้เวลาเตรียมตัว ช่วงต้นเดือน อารมณ์คุณอาจหนักหน่อย ความคิดเยอะ นอนหลับไม่ลึก หรือรู้สึกเหมือนต้องรับผิดชอบมากกว่าคนอื่น นี่คือพลังของดาวที่กระตุ้นภาระหน้าที่ แต่ข่าวดีคือช่วงกลางเดือนไปจนปลายเดือน พลังเริ่มคลี่คลาย คุณจะเริ่มเห็นช่องทาง เห็นคำตอบ และเริ่มวางแผนได้ชัดขึ้น เดือนนี้ไม่ใช่เดือนแห่งการเสี่ยง แต่คือเดือนแห่งการประเมิน ถามตัวเองว่า อะไรควรไปต่อ อะไรควรพัก อะไรควรปรับโครงสร้างใหม่ สิ่งที่เด่นมากสำหรับมังกรในเดือนนี้คือ พลังความรับผิดชอบจะนำโชคทางอ้อม ยิ่งคุณทำหน้าที่ของตัวเองดี ยิ่งมีคนเห็น ยิ่งมีคนเชื่อถือ และสำหรับบางคนจะเริ่มมีผู้ใหญ่ หรือคนที่มีอำนาจ จับตามองคุณอยู่ ขอให้คุณจำประโยคนี้ไว้ เดือนนี้อาจไม่หวือหวา แต่เป็นเดือนที่วางรากฐานความมั่งคั่งระยะยาว อย่าหลงกับสิ่งล่อใจระยะสั้น อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และอย่ากดดันตัวเองเกินไป พลังจักรวาลเดือนกุมภาพันธ์ไม่ได้มาเร่งคุณ แต่มาจัดระเบียบคุณ ใน part ต่อไป เราจะลงลึกเรื่องที่ชาวมังกรกังวลมากที่สุด การงาน เพราะเดือนนี้ งานคือจุดหมุนหลักของพลังทั้งหมด พลังดาวทำมุมกับเรือนความรับผิดชอบของคุณโดยตรง หมายความว่า สิ่งที่คุณทำมานานกำลังเข้าสู่ช่วงประเมินผล สำหรับคนทำงานประจำ เดือนนี้อาจรู้สึกว่างานมากขึ้น ความคาดหวังสูงขึ้น และบางครั้งเหมือนต้องแก้ปัญหาของคนอื่นด้วย อย่าเพิ่งมองว่าเป็นภาระ เพราะนี่คือช่วงที่เครดิตความน่าเชื่อถือของคุณกำลังสะสม ผู้ใหญ่บางคนกำลังสังเกตคุณอยู่ ไม่ใช่เพื่อกดดัน แต่เพื่อดูว่าคุณพร้อมก้าวระดับหรือไม่ สิ่งที่ควรระวังคือ อารมณ์เงียบๆของคุณเอง มังกรมีนิสัยเก็บ รับผิดชอบโดยไม่บ่น แต่เดือนนี้ถ้าเก็บมากเกินไป อาจกลายเป็นความเครียดสะสม แนะนำให้จัดลำดับงานใหม่ โฟกัสงานหลัก และสื่อสารอย่างมืออาชีพ สำหรับเจ้าของกิจการ เดือนนี้ไม่ใช่จังหวะขยายแบบเสี่ยงหนัก แต่เป็นจังหวะปรับโครงสร้าง ตรวจบัญชี ดูต้นทุน จัดระบบทีม ทบทวนแผนระยะยาว บางคนอาจได้ไอเดียใหม่ แต่ควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ พลังเดือนนี้สนับสนุนการวางแผนมากกว่าการกระโดด ส่วนคนที่กำลังหางาน หรือรอข่าวผลสัมภาษณ์ มีแนวโน้มได้ความคืบหน้า แต่ต้องใช้ความอดทน ถ้าโดนปฏิเสธ อย่าตีความว่าไม่ดีพอ อาจเป็นเพราะจังหวะยังไม่ตรง กลางเดือนถึงปลายเดือน โอกาสจะเปิดชัดกว่า สิ่งสำคัญที่สุดของมังกรในเรื่องงานเดือนนี้ คือ ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความรวดเร็ว อย่าหวั่นไหวกับความสำเร็จของคนอื่น อย่าตัดสินใจด้วยแรงกดดัน และอย่าลืมดูแลพลังใจตัวเอง เดือนนี้งานอาจไม่หวือหวา แต่เป็นเดือนที่คุณกำลังสร้างฐานะทางชื่อเสียง และชื่อเสียงที่ดีคือทรัพย์สินระยะยาวที่มั่นคงที่สุด ใน part ต่อไป เราจะพูดถึงเรื่องที่มังกรคิดอยู่เงียบๆเสมอ การเงิน เพราะงานและเงินในเดือนนี้เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง การเงินของราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ไม่ได้มาในรูปแบบฟลุก แต่มาในรูปแบบผลของวินัย ใครที่จัดการเงินดีมาตลอด จะเริ่มเห็นความมั่นคงชัดขึ้น ใครที่ปล่อยปละละเลย เดือนนี้จะเห็นจุดรั่วไหลชัดเจน พลังดาวในเรือนการเงินของคุณ เน้นคำว่า โครงสร้าง นั่นหมายความว่า เงินจะไหลตามระบบ ไม่ใช่อารมณ์ รายได้หลักยังคงอยู่ในเกณฑ์ทรงตัวถึงดี โดยเฉพาะคนที่มีรายได้ประจำหรือมีลูกค้าประจำ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ รายจ่ายก้อนเล็กๆ ที่รวมกันแล้วกลายเป็นก้อนใหญ่ เช่น ค่าใช้จ่ายจุกจิก ค่าดูแลครอบครัว หรือการช่วยเหลือคนรอบตัว มังกรเป็นคนใจแข็งกับตัวเอง แต่ใจอ่อนกับคนที่รัก เดือนนี้ควรวางแผนชัดเจนว่าช่วยได้แค่ไหน โดยไม่กระทบความมั่นคงของตัวเอง สำหรับคนที่คิดลงทุนหรือขยายรายได้เพิ่ม คำแนะนำคือ ศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน ประเมินความเสี่ยงก่อนตัดสินใจ เดือนนี้เหมาะกับการวางแผนการเงินระยะยาวมากกว่าการเสี่ยงระยะสั้น ถ้าจะเริ่มอะไรใหม่ เริ่มแบบค่อยเป็นค่อยไป พลังของเดือนนี้สนับสนุนการเก็บสะสมมากกว่าการเสี่ยงโชค และขอย้ำอย่างมีสติว่า ดวงด้านการเงินเป็นแนวโน้มเชิงพลังงาน ไม่ใช่การรับประกันผลลัพธ์ สิ่งที่ทำให้มังกรมั่งคั่งจริงคือวินัย ไม่ใช่ดวงล้วนๆ ข่าวดีคือ ปลายเดือนมีโอกาสได้รับข่าวดีทางการเงิน เช่น เงินที่รอคอย ค่าตอบแทนพิเศษ หรือผลตอบแทนจากงานที่ทำไว้ก่อนหน้า แต่ทั้งหมดจะเกิดจากความรับผิดชอบที่คุณแสดงออกไป คำเตือนเล็กๆสำหรับเดือนนี้คือ อย่าเปรียบเทียบฐานะตัวเองกับคนอื่น เส้นทางการเงินของมังกรเป็นเส้นทางที่สร้างช้าแต่มั่นคง จำไว้ว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง คือความสามารถควบคุมเงิน ไม่ใช่ให้เงินควบคุมคุณ ใน part ต่อไปเราจะเข้าสู่เรื่องที่ลึกกว่าตัวเลข ความรัก เพราะบางครั้งหัวใจก็ส่งผลต่อการตัดสินใจเรื่องเงินและงาน
เรื่องหัวใจของราศีมังกรในเดือนนี้ ไม่ใช่เดือนของความหวือหวา แต่เป็นเดือนของความจริง มังกรเป็นราศีที่รักแล้วจริงจัง แต่ไม่ค่อยแสดงออกมาก หลายครั้งคุณเลือกเก็บความรู้สึกไว้ข้างใน มากกว่าพูดออกมาตรงๆ เดือนกุมภาพันธ์นี้พลังดาวทำให้คุณต้องเผชิญกับคำถาม บางอย่างในใจ ถ้าคุณโสด คุณอาจเริ่มถามตัวเองว่า ต้องการความรักแบบไหนกันแน่ คุณไม่ได้ต้องการแค่ความตื่นเต้น แต่ต้องการความมั่นคง คนที่เข้าใจความรับผิดชอบของคุณ และเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้ กลางเดือนมีโอกาสพบคนใหม่ ผ่านงาน หรือผ่านแวดวงที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายชีวิต แต่ขอให้ใช้เวลาเรียนรู้ ไม่ต้องรีบร้อน ดูความสม่ำเสมอของเขามากกว่าคำพูด สำหรับคนที่มีคู่ เดือนนี้คือเดือนแห่งการปรับความเข้าใจ บางประเด็นที่เคยเลี่ยง อาจต้องถูกหยิบมาพูด อย่ากลัวการสนทนา ถ้าพูดด้วยเหตุผลและความเคารพ พลังของเดือนนี้ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์แตกหัก แต่ทำให้เห็นความจริง ถ้าพื้นฐานดีจะยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น ถ้ามีช่องว่าง จะเป็นโอกาสให้แก้ไข สำหรับคนที่กำลังคุยแบบไม่ชัดเจน เดือนนี้คุณจะเริ่มมองชัดขึ้นว่า อีกฝ่ายจริงจังแค่ไหน คำแนะนำคือ อย่าใช้การทดสอบทางอารมณ์ แต่ใช้การสื่อสารตรงไปตรงมา มังกรอาจดูนิ่ง แต่ลึกๆ คุณต้องการความมั่นคงทางใจมากกว่าที่ใครคิด และอย่าลืมว่า ความรักที่ดีไม่ควรทำให้คุณต้องลดคุณค่าของตัวเอง ขอย้ำอย่างมีสติว่าคำทำนายนี้เป็นแนวโน้มพลังงาน ความสัมพันธ์ขึ้นอยู่กับการสื่อสารและการกระทำของทั้งสองฝ่าย เดือนนี้หัวใจของมังกรไม่ได้อ่อนแอ แต่กำลังเลือกอย่างมีสติ และบางครั้งการเลือกอย่างมีสติ คือพลังที่ทำให้ชีวิตมั่งคั่งอย่างแท้จริง ใน part ต่อไปเราจะพูดถึงสิ่งที่หลายคนมองข้าม แต่ส่งผลต่อทุกเรื่องในชีวิต สุขภาพและพลังชีวิต
สุขภาพของราศีมังกรในเดือนนี้ เกี่ยวข้องโดยตรงกับความเครียดสะสม คุณเป็นราศีที่อดทน รับผิดชอบ และไม่ชอบสร้างภาระให้ใคร แต่ปัญหาคือ คุณมักแบกทุกอย่างไว้คนเดียว เดือนกุมภาพันธ์นี้ พลังดาวกระตุ้นเรือนพลังชีวิตทำให้ร่างกายตอบสนองต่อความกดดันได้ชัดขึ้น อาการที่อาจพบได้เช่น อ่อนล้าง่าย ปวดเมื่อยสะสม นอนหลับไม่ลึก หรือคิดมากก่อนนอน นี่ไม่ใช่สัญญาณร้ายแรง แต่เป็นสัญญาณเตือนให้คุณชะลอ มังกรมีแนวโน้มทำงานเกินพลังตัวเองโดยเฉพาะช่วงต้นเดือน คำแนะนำสำคัญคือ จัดเวลาพักให้จริงจังเหมือนจัดเวลางาน การออกกำลังกายเบาๆ การเดิน การยืดเหยียด หรือการหายใจลึกๆ จะช่วยปรับสมดุลพลังได้ดี เรื่องอาหารควรลดความเร่งรีบ หลีกเลี่ยงการกินข้ามมื้อ และดูแลระบบกระดูก ข้อ และกล้ามเนื้อเป็นพิเศษ เพราะเป็นจุดที่มังกรควรใส่ใจ ถ้ามีอาการผิดปกติที่กังวล ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ เพื่อรับคำแนะนำที่เหมาะสมกับร่างกายของคุณ พลังเดือนนี้ไม่ได้บอกว่าคุณจะเจ็บป่วยหนัก แต่บอกว่าร่างกายกำลังเรียกร้องสมดุล และอย่าลืมว่าสุขภาพจิตก็สำคัญไม่แพ้สุขภาพกาย ถ้าคุณรู้สึกกดดัน พูดคุยกับคนที่ไว้ใจได้ หรือหาเวลาทำสิ่งที่ทำให้ใจสงบ บางครั้ง การพักไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการเตรียมพลังสำหรับระยะยาว จำไว้นะครับมังกร ความมั่งคั่งที่แท้จริง เริ่มจากร่างกายและจิตใจที่มั่นคง ใน part ต่อไป เราจะพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนรอฟัง โชคลาภและโอกาสพิเศษ โชคลาภของราศีมังกรในเดือนนี้ไม่ได้มาในรูปแบบฟ้าผ่า แต่มาในรูปแบบจังหวะ พลังดาวส่งสัญญาณเรื่องโอกาสที่เกี่ยวกับคนไม่ใช่ตัวเลข หมายความว่าโชคของคุณเดือนนี้อยู่ที่ความสัมพันธ์ อยู่ที่การแนะนำ อยู่ที่คำชวนบางอย่าง อาจเป็นผู้ใหญ่ให้คำแนะนำ เพื่อนเก่าเสนอโปรเจกต์ หรือคนรู้จักเปิดประตูใหม่ให้คุณ นี่คือโชคแบบมังกร โชคที่เกิดจากความน่าเชื่อถือสะสม ถ้าคุณทำงานดีมาตลอด รักษาคำพูด รับผิดชอบหน้าที่ เดือนนี้จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ทางอ้อม สำหรับเรื่องเสี่ยงโชค ขอแนะนำอย่างมีสติว่า ควรอยู่ในขอบเขตที่ไม่กระทบการเงินหลัก และใช้วิจารณญาณอย่างรอบคอบ ดวงเดือนนี้ไม่ได้เน้นโชคแบบฉับพลัน แต่เน้นโอกาสจากการลงมือทำ ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป มีแนวโน้มได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการติดต่อ เอกสาร หรือการเจรจา บางคนอาจได้โอกาสเสริมรายได้ บางคนได้คำชวนที่ช่วยเปิดมุมมองใหม่ ให้คุณสังเกตคำพูดเล็กๆ ที่คนรอบตัวพูดกับคุณ เพราะโชคของเดือนนี้ซ่อนอยู่ในรายละเอียด อีกหนึ่งพลังที่เด่นคือ โชคจากการช่วยเหลือผู้อื่น ถ้าคุณให้คำแนะนำ แบ่งปันประสบการณ์ หรือช่วยใครบางคนอย่างจริงใจ ผลดีจะย้อนกลับมาในรูปแบบที่คาดไม่ถึง ขอย้ำว่านี่คือแนวโน้มเชิงพลังงาน ไม่ใช่การรับประกันผลลัพธ์ โชคที่ยั่งยืนของมังกร เกิดจากวินัย ความซื่อสัตย์ และความอดทน และเดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณกำลังอยู่ในช่วงที่โอกาสเริ่มมองเห็นคุณชัดขึ้น จำไว้ว่า โชคที่แท้จริงคือ การเตรียมตัวพร้อมก่อนที่โอกาสจะมาถึง ใน part ต่อไปเราจะเข้าสู่ช่วงสำคัญของคลิป Insight ลึกเฉพาะราศีมังกร สิ่งที่คนอื่นไม่เข้าใจในตัวคุณ แต่กำลังกำหนดเส้นทางชีวิตปีนี้
มีบางอย่างในตัวชาวมังกร ที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเข้าใจ คุณดูนิ่ง ดูแข็งแรง ดูควบคุมทุกอย่างได้ แต่ลึกลงไป คุณคือคนที่กดดันตัวเองมากที่สุด Insight สำคัญของเดือนกุมภาพันธ์นี้คือ คุณกำลังเรียนรู้ที่จะปล่อยภาระที่ไม่ใช่ของคุณ ที่ผ่านมา คุณมักรับหน้าที่แทนคนอื่น แก้ปัญหาแทนคนอื่น รับผิดแทนคนอื่น เพราะคุณคิดว่าถ้าไม่ทำเองมันจะไม่ดีพอ แต่พลังเดือนนี้กำลังสอนว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่การแบกทุกอย่างไว้คนเดียว มันคือการรู้ว่าอะไรควรถือ อะไรควรวาง
อีกหนึ่งพลังลึกที่ชัดมากคือ คุณกำลังเปลี่ยนระดับความคิดเรื่องคุณค่าในตัวเอง ที่ผ่านมา คุณอาจผูกคุณค่าตัวเองไว้กับผลงาน กับรายได้ กับความสำเร็จ แต่เดือนนี้คุณจะเริ่มตั้งคำถามว่า ถ้าวันหนึ่งไม่มีตำแหน่ง ไม่มีคำชม คุณยังเห็นคุณค่าในตัวเองไหม นี่คือการเติบโตทางจิตวิญญาณของมังกร เพราะราศีนี้เกิดมาเพื่อสร้างโครงสร้าง แต่บางครั้งลืมสร้างความอ่อนโยนให้ตัวเอง อีกเรื่องที่สำคัญมากคือ คุณกำลังจะตัดสินใจบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับอนาคตระยะยาว อาจเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือเรื่องความสัมพันธ์ และการตัดสินใจครั้งนี้จะไม่ได้มาจากอารมณ์ แต่มาจากความนิ่ง คุณจะเริ่มฟังเสียงข้างในตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่เสียงของสังคม นี่คือสัญญาณของมังกรที่กำลังยกระดับพลัง จำไว้ว่า พลังที่แท้จริงของมังกรไม่ใช่ความแข็ง แต่คือความมั่นคงภายใน เดือนนี้คุณไม่ได้ถูกทดสอบเพื่อให้ล้ม แต่ถูกทดสอบเพื่อเห็นพลังของตัวเอง และเมื่อคุณหยุดพิสูจน์ตัวเองกับทุกคน คุณจะเริ่มพิสูจน์ชีวิตให้ตัวเองแทน ใน part ต่อไป ผมจะให้แนวทางเสริมพลังแบบปลอดภัย ที่ช่วยให้คุณใช้พลังเดือนนี้ได้เต็มที่
เดือนนี้ พลังของมังกร คือพลังแห่งการจัดระเบียบชีวิต ดังนั้นการเสริมพลังที่ดีที่สุด ไม่ใช่การทำพิธีซับซ้อน แต่คือการปรับสิ่งรอบตัวให้สอดคล้องกับเป้าหมาย ข้อแรก จัดโต๊ะทำงานหรือพื้นที่ทำงานให้โล่งขึ้น มังกรเป็นธาตุดิน เมื่อพื้นที่รก พลังงานจะหนักและอึดอัด ลองเคลียร์เอกสารเก่า จัดหมวดหมู่ใหม่ วางเป้าหมายเดือนนี้ไว้ในจุดที่มองเห็นง่าย ข้อที่ สอง ใช้โทนสีที่ช่วยเสริมความนิ่งและความมั่นคง เช่น สีน้ำตาลเข้ม เทา ดำ หรือเขียวเข้ม ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งชีวิต แค่เพิ่มองค์ประกอบเล็กๆ เช่น สมุด ปากกา เสื้อผ้า หรือพื้นหลังหน้าจอมือถือ ข้อที่ สาม ตั้งเป้าหมายแบบวัดผลได้ มังกรจะมีพลังมากเมื่อเป้าหมายชัดเจน อย่าเขียนว่าอยากรวยขึ้น แต่เขียนว่าเดือนนี้จะออมกี่เปอร์เซ็นต์ จะปิดงานอะไรให้เสร็จ ข้อที่ สี่ ฝึกปล่อยวางวันละเล็กน้อย ก่อนนอนลองทบทวนว่า วันนี้มีเรื่องไหนที่คุณแบกเกินจำเป็น การปล่อยความคาดหวังที่ไม่จำเป็น คือการคืนพลังให้ตัวเอง
ข้อที่ ห้า ทำบุญหรือทำความดีแบบเรียบง่าย เช่น ช่วยเหลือคนรอบข้าง แบ่งปันความรู้ หรือสนับสนุนสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ไม่ต้องยิ่งใหญ่ แต่ทำด้วยความตั้งใจ เพราะพลังของเดือนนี้ตอบสนองต่อความรับผิดชอบที่มีเมตตา และขอย้ำอีกครั้ง การเสริมพลังเหล่านี้เป็นแนวทางเพื่อช่วยให้คุณมีสมาธิและความมั่นคงภายใน ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับการลงมือทำของคุณเอง เดือนกุมภาพันธ์นี้ไม่ใช่เดือนแห่งเวทมนต์ฉับพลัน แต่เป็นเดือนแห่งการวางรากฐาน และมังกรคือราศีที่สร้างรากฐานได้แข็งแรงที่สุด ใน part สุดท้าย ผมจะสรุปภาพรวมทั้งหมด พร้อมคำอวยพรส่งพลังให้คุณ
เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับราศีมังกร ไม่ใช่เดือนแห่งความหวือหวา แต่เป็นเดือนแห่งการจัดวางอนาคต เราได้เห็นแล้วว่า การงานคือสนามพิสูจน์ความนิ่ง การเงินคือบททดสอบวินัย ความรักคือกระจกสะท้อนความจริง สุขภาพคือสัญญาณให้คุณดูแลตัวเอง และโชคลาภคือโอกาสที่ซ่อนอยู่ในความรับผิดชอบ Insight สำคัญของเดือนนี้คือ คุณกำลังเรียนรู้ที่จะวางภาระที่ไม่จำเป็น และเลือกแบกเฉพาะสิ่งที่พาคุณเติบโต มังกรไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความสำเร็จระยะสั้น แต่ถูกสร้างมาเพื่อความมั่นคงระยะยาว และเดือนนี้คุณกำลังวางอิฐก้อนสำคัญให้กับเส้นทางในอีกหลายปีข้างหน้า บางอย่างอาจยังไม่ชัด บางเรื่องอาจยังต้องใช้เวลา แต่ถ้าคุณรักษาวินัย สื่อสารอย่างมีสติ และไม่กดดันตัวเองเกินไป ผลลัพธ์จะค่อยๆปรากฏ ขอให้คุณจำไว้ว่า ดวงชะตาเป็นเพียงแนวโน้มของพลังงาน แต่ชีวิตจริงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ คุณมีสิทธิ์เลือก คุณมีสิทธิ์ปรับ และคุณมีสิทธิ์เติบโต ผมขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกคนในเดือนนี้ ขอให้การงานมั่นคง การเงินรอบคอบและเติบโต ความรักชัดเจนและจริงใจ สุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจ และมีสติในทุกการตัดสินใจ ขอให้คุณมั่งคั่ง ไม่ใช่แค่ทรัพย์สิน แต่มั่งคั่งด้วยความสงบภายใน และอย่าลืมว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง เริ่มจากความมั่นคงในตัวเอง ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตามช่องมั่งคั่งมั่งมี เพื่อไม่พลาดพลังดีๆ ในเดือนต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ